ภาษาไทยคือตัวหนังสือมันไม่ลอยด้วยฮะ โอเคฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่ผมในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยฮะ ก็นะสำหรับคลิปนี้นะผมก็มี add-on จะมาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกแล้วฮะ แต่หลายคนน่าจะรู้แล้วแหละนะฮะว่า add-on ที่ผมจะมาแนะนำกันในวันนี้เป็น add-on อะไรฮะ ก็ท่านผู้ชมลองสังเกตดูสิฮะ คือแบบตัวหนังสือหน้าจอของตัวเกม Minecraft ของเรานะฮะ เป็นภาษาไทยนั่นเองฮะ ใช่ฮะ add-on ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็จะเป็น add-on ภาษาไทยนั่นเองฮะ และที่สำคัญนะฮะ ภาษาไทยคือตัวหนังสือมันไม่ลอยด้วยฮะ ซึ่งนะฮะ add-on ภาษาไทยทั่วไปนะที่เราแบบเห็นผ่านหูผ่านตากันมา ก็จะเป็นแบบ add-on ที่แบบเป็นภาษาไทยก็จริงนะฮะ แต่ว่าตัวหนังสือมันจะลอยนั่นเองฮะ แต่คือ add-on ตัวนี้ฮะท่านผู้ชมลองสังเกตดูสิฮะ ตัวหนังสือคือแบบติดกันนะฮะ ไม่ลอยฮะ อ่านคือแบบรู้เรื่องนะ ไม่ใช่แบบเป็นภาษาไทยต่างดาวเหมือนแบบที่เราเห็นกันมาก่อนหน้านี้ฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการตั้งค่าเลยดีกว่าฮะ ก็สังเกตดูนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมหน้าการตั้งค่าอะไรคือแบบนะฮะเป็นภาษาไทยหมดเลยฮะ และคือแบบตัวหนังสือ <laughs> อันนี้คือแบบ อันนี้คือแบบมัน อันนี้คือบั๊กใช่ไหมนะกำลังจะพูดอยู่เลยฮะ โห เขินเลยฮะ นะฮะ <laughs> อันนี้น่าจะแบบนิดหน่อยฮะ นิดนิดหน่อยนะ ให้อภัยกันได้ฮะ แต่ดูแต่ดูแบบอันอื่นสิฮะ นี่ฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะ คือแบบตัวหนังสือแบบเป็นภาษาไทยนะ แล้วแบบอ่านรู้เรื่องด้วยฮะ ตัวหนังสือไม่ลอย และคิดดูแบบเป็นหนังสือแบบเป็นข้อความแบบนี้ ถ้าคิดสภาพว่าแบบตัวหนังสือมันลอยนะฮะ โอ้โห นรกฮะ คือแบบเหมือนโบราณคดีอะฮะ ต้องแบบมานั่งแกะเอา อารมณ์แบบเหมือนลอกงานเพื่อนนะฮะ คือแบบอ่านไม่รู้เรื่อง <laughs> ตัวหนังสือเพื่อนที่แบบนะฮะ ผมว่าหลายคนน่าจะแบบรู้กันดีฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมคือแบบรู้เรื่องหมดเลยนะ นี่ฮะภาษาไทยตัวหนังสือแบบติดกันหมดเลยฮะ คือแบบเป็นภาษาไทยแบบปกตินั่นแหละฮะ คือปกติ Minecraft บน Java คือภาษาไทยที่เขาทำมาให้คือแบบมันไม่ปกติ <laughs> นะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูแบบสร้างโลกกันนิดนึงฮะ นี่ฮะภาษาไทยแบบปกติเลยฮะ นี่นะฮะคืออ่านรู้เรื่องหมดเลยฮะ ฟังก์ชันการตั้งค่าบางตัวฮะ คือแบบบางทีเราไม่รู้ไงว่าแบบการตั้งค่านี้แบบมันคืออะไร มันคือแบบถ้าเปิดแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ฮะ พอแบบเป็นภาษาไทยนะฮะ เราอ่านรู้เรื่องหมดเลยฮะท่านผู้ชม รู้หมดเลยนะฮะว่าแบบการตั้งค่านี้แบบมันคืออะไรคืออะไรฮะ นี่ฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของในโลกปกติกันดีกว่าฮะ ฮะ นี่คือหน้าแบบ reload ฮะ ก็จะแบบเป็นภาษาไทยแบบปกติเลยฮะ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในโลกปกติแล้วนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไอเทมกันดีกว่านะฮะ ว่าแบบตัวหนังสือคือแบบมันจะเปลี่ยนให้ไหมฮะ นี่นะฮะ ตัวหนังสือก็คือแบบพวกไอเทมพวกนี้นะฮะ คือเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหมดเลยฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ ดินเผาเคลือบสีเหลืองนะฮะ บล็อกน้ำผึ้งฮะ ทองฮะ บล็อกทอง บล็อกเหล็กฮะ เปลี่ยนให้หมดเลยฮะท่านผู้ชม ไหนลองไปดูในส่วนของอาวุธดูฮะ นี่ฮะ ดาบไม้ฮะ พวกแบบพลังโจมตีอะไรก็เปลี่ยนให้ด้วยฮะ อ๋อ นี่เป็นกรรไกรที่จุดไฟ เข็มทิศ นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้สำหรับพวกไอเทมนี่คือต้องบอกว่าแปลแบบถูกต้องแน่นอนฮะ คือแปลแบบให้เราแบบอ่านรู้เรื่องแน่นอนฮะ อธิบายอะไรก็แบบเปลี่ยนให้หมดเลยฮะ นี่ฮะ อ่านและอ่านรู้เรื่องด้วยนะท่านผู้ชม คือต้องบอกก่อนนะฮะว่าเอ่อเนื่องจากว่า add-on ตัวนี้นะ คนสร้างเป็นคนไทยใช่ไหมฮะ แต่ว่านะฮะใน Minecraft Java นะฮะ พวกแบบไอ้ที่มันแปลเป็นภาษาไทยมันอาจจะแปลแบบเป็นเหมือนแบบเป็นภาษาแบบเออภาษาทางการแบบภาษาซิริอะไรประมาณนั้นเลยฮะ <laughs> คืออันนั้นคือจะแปลแบบประมาณว่าแบบพวกของพวกบางไอเทมอะไรแบบนี้มันอาจจะแปลแบบแปลกๆนะฮะ แต่ว่าอันนี้คือแบบเนื่องจากว่าเป็นคนไทยฮะ เพราะฉะนั้นเราอ่านนี่คือรู้เรื่องแน่นอนฮะ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ไอเทมคือแปลให้หมดเลยฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองดูในส่วนของคำสั่งดูฮะ นี่นะฮะ สภาพอากาศคำสั่งอะไรพวกนี้ก็แปลให้หมดแล้วฮะ นี่ฮะ และที่สำคัญคือตัวหนังสือคือแบบติดกันด้วยฮะ <laughs> อ่านรู้เรื่องแน่นอนฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ และที่สำคัญนะ คือผมต้องบอกก่อนนะฮะว่า add-on ตัวนี้นะฮะ ผู้สร้างนะฮะ ก็คือพี่บอยรัชชานนท์นั่นเองฮะ หรือ YouTube เอ่อ รัชชานนท์ ซี เอช นั่นเองฮะ ก็นะสำหรับใครที่แบบสาย Minecraft น่าจะรู้จักพี่คนนี้กันดีเลยฮะ ซึ่งผมเองก็ติดตามพี่เขาด้วยอยู่เหมือนกันฮะ ผมติดตามพี่เขาตั้งแต่ตอนเขาแบบมาเล่นซีรีส์เอ่อ รับใช้ลุงของพี่แชมป์ เค อาร์ เค Channel อะฮะ <laughs> นะฮะ สนุกมากนะท่านผู้ชม คือผมชอบดูมากนะซีรีส์นี้ และเรียกได้ว่านะฮะว่าพี่บอยรัชชานนท์นะฮะเป็นคนแรกเลยนะฮะที่สร้าง add-on ภาษาไทยที่แบบเป็นแบบตัวหนังสือแบบติดกันแบบนี้ฮะ ซึ่งจริงๆนะฮะไอภาษาไทยใน Minecraft บนมือถือมันคือมันก็มีมีนานแล้วแหละนะฮะ แต่ว่าที่มันผ่านมาก็อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าแบบมันเป็นตัวหนังสือแบบลอยๆนะฮะ อารมณ์แบบเวอร์ชัน Java แบบ Java บน พี ซี เลยฮะ จะประมาณนั้นเลยนะฮะ แต่ว่านี่เป็น add-on ที่แบบ <laughs> นะฮะ เป็นภาษาไทยนะฮะ แล้วตัวหนังสือติดกันแล้วก็อ่านแบบเออคือแบบรู้เรื่องด้วยนะฮะ เพราะว่าคนสร้างก็คือคนไทยนั่นเองฮะ <laughs> นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็นะฮะ add-on ภาษาไทยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการลงกันเลยดีกว่าฮะ โอเคฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ แอปที่เราจะใช้ในการลง add-on ในวันนี้ก็เป็น RS File Explorer เหมือนเดิมฮะ ก็คลิกเข้าไปเลยฮะ แล้วก็มาที่ที่เก็บข้อมูลภายในฮะ แล้วก็มาที่ตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ คลิกเข้าไปเลยฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะสำหรับใครที่แบบลง add-on แต่ว่าขี้เกียจแตกไฟล์นะฮะ เพราะว่านะฮะไฟล์ที่พี่บอยเขาแจกมานะฮะ มันเป็นไฟล์ .mc นั่นเองนะฮะ คือเราไม่ต้องไปแตกไฟล์นั่นเองนะฮะ เป็น เอ็ม ซี Pack มาให้แบบนี้เลยฮะ ก็วิธีการลงก็ง่ายมากฮะ แค่คลิกเข้าไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาฮะ แล้วก็เลือกตรง Minecraft ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดเฉพาะครั้งนี้นะฮะ เข้าเกมได้เลยฮะท่านผู้ชม โอเคฮะ พอเข้าเกมมาแล้วฮะ ก็สังเกตตรงด้านบนนะ ก็ import start นะฮะ มันก็กำลังนำ add-on เข้าให้เราอยู่ฮะ นี่ฮะ ก็ถือว่าติดตั้ง add-on ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ ก็หลังจากนั้นก็เข้ามาตรง setting ฮะ คือลงง่ายมากเลยนะฮะ ไม่ต้องแตกไฟล์ไม่ต้องอะไรเลยฮะ โอเคฮะ ก็มาที่ global resource นะฮะ ตรงนี้ฮะ แล้วก็มาตรงที่ my pack ตรงนี้ฮะ คลิกเข้าไปฮะ อ่า นะฮะ นี่ก็จะเป็น add on นะฮะ ภาษาไทย เอ่อ สระไม่ลอยนี่นะฮะ หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง ฮะ ก็จะมีเครดิตของพี่บอยด้วยฮะ นี่ฮะ YouTube ของพี่เขาฮะ ก็คลิกเข้าไปฮะ แล้วก็กด activate ฮะ นะฮะ แล้วก็กด back กลับฮะ อ่า นะฮะ ตอนนี้มันก็กำลังติดตั้ง add on เข้าตัวเกมให้เราอยู่ฮะ นี่ฮะ ก็จะเป็นภาษาไทยแล้วฮะ อ่า นะฮะ ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้ลง add-on ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ แต่สังเกตดูนะฮะว่าตอนนี้ตัวหนังสือมันยังลอยอยู่ฮะ ก็ยังเป็นภาษาไทยต่างดาวอยู่ฮะ ในส่วนของตรงนี้ก็ให้กดปุ่ม back กลับที่โทรศัพท์ของเราฮะ แล้วก็ฮะ คุณต้องการออกจาก Minecraft ฮะ ก็กดออกแล้วก็เข้าเกมใหม่นะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็ได้รีตัวเกมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะฮะ ก็ออกเข้าใหม่เรียบร้อยแล้วฮะ ก็สังเกตดูนะฮะว่าตอนนี้ตัวหนังสือของเรานะฮะ ก็จะติดกันแบบนี้แล้วนั่นเองฮะ ก็ถือว่าตอนนี้นะฮะ ตัวหนังสือก็กลับมาปกติแล้วนั่นเองฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของการตั้งค่าฮะ เช็คดูนะฮะ อ่า นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวหนังสือติดกันนะฮะ ดูดีฮะ อ่านรู้เรื่องนะฮะ ไม่เป็นภาษาไทยต่างดาวแล้วนะฮะ ตอนนี้ นี่นะฮะ โอเคฮะ ก็ถือว่าตอนนี้นะฮะ เราก็ได้ลง add-on เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ add-on ใช้ได้ตามปกติแล้วนะฮะ แต่ผมต้องขอบอกก่อนนะฮะ ท่านผู้ชม คือตอนนี้ผมอยู่ในตัวเกมของ Minecraft หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง นะฮะ เพราะว่านะตอนนี้นะฮะ ใน Minecraft บนมือถือฮะ ตอนนี้เขาได้อัปเดตนะฮะ เวอร์ชันล่าสุดเป็น หนึ่งจุดสิบแปดจุดสิบ แล้วนั่นเองฮะ ก็ถ้าเกิดใครใช้ตัวเกมแท้นะฮะ แล้วมันอัปเดตอัตโนมัติก็เช็คดูเวอร์ชันของตัวเองดีๆนะฮะ ว่าเป็น หนึ่งจุดสิบแปดจุดสิบ หรือเปล่าฮะ เพราะว่านะฮะ ผมได้ลองไปลงใน Minecraft หนึ่งจุดสิบแปดจุดสิบ แล้วฮะ คือ Add-on มันลงได้ฮะ แต่ว่าคือเหมือนกับภาษาไทยนะฮะ มันโหลดอยู่แค่หน้าตัวเกมนะฮะ หน้าเมนูเข้าเกมแค่นี้จริงๆฮะ คือมันอยู่แค่นี้ฮะ แต่ว่าพอผมเข้าไปในโลกปกติสร้างโลกแล้วเข้าไปเล่นดูฮะ คือปรากฏว่านะฮะ ภาษาไทยในโลกนั้นคือมันไม่ติดฮะท่านผู้ชม คือผม คือผมขอไม่ฟันธงนะฮะ ไม่ confirm นะฮะว่ามันจะเป็นเหมือนทุกเครื่องหรือเปล่านะฮะ เพราะผมก็ไม่กล้าพูดเยอะเหมือนกันฮะ แต่ว่า แต่ว่าเครื่องผมฮะ พอไปลงใน หนึ่งจุดสิบแปดจุดสิบ นะฮะ มัน คือมันไม่ได้จริงๆฮะท่านผู้ชม มันโหลดอยู่แค่หน้าเมนูเข้าเกมแค่นี้ฮะ แต่เข้าเกมไปคือนั่นแหละฮะ คือมันไม่ติดนะฮะ นะฮะ ถ้าเกิดใครใช้ หนึ่งจุดสิบแปดจุดสิบ แล้วลง add-on ตัวนี้ก็คอมเมนต์บอกผมนิดนึงนะฮะว่า ว่ามันเป็นเหมือนกันทุกเครื่องหรือเปล่าฮะ หรือว่าเป็นที่มีปัญหาแค่เครื่องผมคนเดียวฮะ นะฮะ เพราะว่านะฮะในส่วนของ add-on นะ พี่บอยเขาก็เขียน confirm มาอยู่แล้วนะฮะว่าแบบนะ add-on ตัวนี้นะฮะ มันเป็นของ หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง ฮะ นี่นะฮะ หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง นะฮะ ตัวหนังสือส้มๆ นะฮะ เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดสิบแปดจุดสิบ ก็อย่างที่ผมบอกนะ ใครลงแล้วนะฮะ คือมันติดตามปกติหรือเปล่านะ ก็มาคอมเมนต์บอกผมด้วยฮะ โอเคฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของ Add-on ภาษาไทยของพี่บอยฮะ เรียกได้ว่านะต้องขอขอบคุณพี่บอยจริงๆนะฮะที่แบบนะฮะสร้าง add-on ตัวนี้มานะฮะทำให้เราแบบ <laughs> นะฮะเล่น Minecraft กันแบบสะดวกสบายนะฮะนะฮะแบบไม่ต้องมางงๆนะสำหรับใครที่แบบ <laughs> ไม่แบบ ไม่แข็งภาษาอังกฤษแบบผมอะฮะ <laughs> นะฮะยิ่งแบบบางฟังก์ชันการตั้งค่าบางฟังก์ชันนะคือแบบบางทีคือแบบ มีมีเยอะเลยนะฮะที่ผมแบบไม่รู้ฮะว่าแบบเออฟังก์ชันการตั้งค่านี้มันคืออะไรฮะแต่แบบพอแบบมี add-on ภาษาไทยอันนี้นะฮะแล้วมันอ่านรู้เรื่องด้วยนะฮะทำให้แบบรู้แบบฟังก์ชันการตั้งค่าอะไรของ Minecraft ขึ้นเยอะเลยนะฮะโอเคฮะก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเอ่อ add-on ภาษาไทยนะฮะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe ด้วยฮะก็ขอบคุณที่รับชมคลิปกันจนจบนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย